อ่ะ
โอ้ยมาเมาส์มอย
กลับเข้ามาละ
มามอยกันต่อ วันนี้ขอบคุณแม่มากเลยที่เชิญเราสองคนมาเป็น guest ในรายการนะ
เออเดี๋ยวแบ่งค่าตัวให้ โอ้ยเหนื่อยเหนื่อย
เขามาก็มีงานใหม่ๆมาแนะนำเราแล้วเราก็ต้องอัปเดตชีวิต
ใช่
กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเขานิดนึ
นิดนึ
ง
เออพวกเธอคุยกันไป
ง
เพราะว่าได้ข่าวว่าจะคุยเรื่องงานแต่งงานของเอกกี้
ของแม่
ฉันจะอ่านหนังสือเล่มนี้สุขสวยและรวยโคตรจ้า
อ่า
อะไร เธอจะมา tie-in อะไรในการฉัน
นี่จะบอกว่าเฟียสนี่เขาก็ได้มีความแบบว่าทำในหนังสือหลายอย่างนะคือเรื่องรวยโคตรเนี่ยคือต้องคุยกับเขาด้วยนะ
ถูก ไม่จริง
จริงๆ
เพราะนางก็
เขาซื้อ
นางเป็นนักลงทุ
เขาซื้อทองไม่พอชอบแจกทองด้วยจ้า
น แจกทอง
มา
ตายแล้ว
ช่วงน้ำลายแตกฟอง
อ่ะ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 อัปเดตสถานภาพหัวใจของแมรี่หน่อยยืนยันหน่อยว่ากำลังตอนนี้แบบโสดมากๆอะไรยังไง
ค่ะ อะไรยังไง ก็ตามหนังสือสุขสวยและรวยโคตรแถมโสดอีกต่างหาก
เออ
จริงเหรอ
แต่ไม่ได้ยินไม่ไม่ใช่เลย เพราะว่าวันก่อนฉันอ่านข่าวใน
เออ
Twitter
เออ
จริง
เขาบอกว่าเธอบอกนักข่าวไปว่า
เออ
เธอก็แอบกุ๊กกิ๊กกับใครอยู่สักคน
ไม่คือว่าด้วยสถานะเนี่ยนะคือพูดด้วยด้วยด้วยวิถีทางแห่งผู้หญิงสวยอย่างพวกเราอะนะ
อืม
ชอบคำว่าพวกเราเนี่ยแหละ
อย่าอย่าใช้คำว่าเราเพราะไม่มีมัน
เออ พวกเรา คือว่าเราเนี่ยก็จะมีคนแวะเวียนเข้ามาอยู่ตลอดเออเหมือนพวกลมเพลลมพัดอ่ะ
แรง เข้ามาคุยเอออย่างงี้ อืมแบบเอ๊ะจริง
เหมือนเหมือน
ฟังแล้ว
หรือเปล่าอะไรเออ
ฟังแล้วเหมือนสัมภเวสีนะ
เออเหมือนแบบจะมาโดนของหรือว่าจะมาเคลี้ยงของใส่เราหรือแบบจะมาเดินผ่านหรืออะไรเงี้ยมันก็
อืม
อืม
ต้องมีคนเข้ามาอยู่แล้วแต่
อืม
อืม
ว่าเพียงแต่ว่ามันยังไม่ได้เป็นถึงในสถานะว่าเป็นแฟนกัน
อ
อืม
ดูใจ
ืม
เออจะเป็นผัวต่อไปในอนาคตหรือเปล่าอันนี้ยังไม่รู้
อืมอืม
เออเออเออ
ก็ขอให้ได้ใช้เวลากันไปเพราะว่ามันเลยจุดรีบมาแล้วมันต้องมีการชั่งน้ำหนักกันว่าถ้ามีแล้วดีมีแล้วก็เออเฮ้ยมีความสุขนะดีจังเลยที่มีเขาอยู่ในชีวิต
อืมอืม
โอเคมีไป
อืม
อืม
แต่ถ้ามีแล้วแบบเฮ้ยมันไม่ไหวว่ะมีแล้วแบบอุ้ยตายแล้วต้องใช้ให้ตังค์มันอีกแถมมาขูดรีดเรา
แถวนี้มีนะจ๊ะ
ทำงานก็เหนื่อยละเอออะไรอย่างนี้ก็ต้องให้ตังค์มันอีกให้ตังค์เสร็จเอา
เออ
ซื้อรถเห็นมัน
ปฏิบัติพัดวีมันอีกทำกับข้าวให้มันอีก
เออ เออ ใช่จะเรียกมันก็ไม่มาอ่ะ
อืม
อืม
ว่างๆมาลมเสียตีเราอีกอย่างเงี้
เอ
โอ
ยมัน
อ้
ย
ไม่ใช่
ไม่เอาไม่เ
เออ
เออไม่เอา
อา
แล้วแม่เขียนมาตั้งหลายเล่มแล้ว นี่เล่มที่เท่าไหร่แล้วจำได้เปล่า
สิบเก้า
มดดำงานได้แรงบันดาลใจไปอ่านแล้วบอก ชีอยากจะ
อุ้ยตัวตัวยายนี่มดดำตัวยาย
เออ ตัวยายเลย
ตัวยาย
แต่เขาได้แรงบันดาลใจจากหนังสือแม่เนอะเออ
เออนางบอกนางบอกว่าเออเข้าใจแล้วว่าการเอาเงินไปทำงานคืออะไรเมื่อก่อนคือทำแล้วก็ใช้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 
อืม โอ้
แต่ไม่รู้ว่าเราต้องเก็บ
อืม
เราต้องบอกอ๋อเอ้ยเงินเราเราทำงานเหนื่อยแล้ว
อืม
เรารู้จักเอาเงินเราเนี่ยไปช่วยแม่คือเราเนี่ยทำงานบ้าง
อืม
เออ
ช่วยแม่บ้างลูก
เออ
อ๋อ
อ่าเอาไปลงทุนทำอะไรบ้างล่ะ
เออ
ไปซื้อทองไปซื้อหุ้นไปืซื้ออสังหาริมทรัพย์ซื้อคอนโดไว้เขาเช่า
อ ม
อื
ไหมเออเห็นไหมซื้อกองทุนบ้างไหมเอออะไรอย่างนี้
ม เอ อ นั่นคือเรื่องของการดูแลเงิน คือแม่เนี่ยมีหลายมุมมาก มีดูแลเงิน และก็ดูแลหุ่นด้วยล่าสุดชีก็จะเป๊ะตลอด ลงอินสตาแกรมก็จะถ่ายรูป
เออแล้วถ่ายรูปสวยๆกันนะ
อ้า ว เออเธอคิดว่าฉันถ่ายกี่แอคอะ
ไม่แล้วจะบอกว่าอะไร
อ้าวน้องคนนี้เป็นใครอะ
น้องแทรกตัวเข้ามาในตรงนี้
อ๋อ
อ๋อ
happy
โอ้ยขอบคุณ
รอดนะ
อะไรอ่ะ
มากเลยค่ะ
อ๋อ
อ๋อให้พี่
อ๋อจาน
จานร้อนจาน
เลย
ร้อน
ร้อนลูกระวัง
จานร้อนจ้ะ
อ๋อให้ดูเฉยๆไม่ให้กิน
อ๋อให้อ๋อ
ตายแล้ว
อ๋ออยู่ดีๆมีเสิร์ฟอย่างนี้เลยขอบคุณนะ
<laughs> เออน่ารัก น่ารักอ่ะ
อุ้ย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 
ขอบคุณค่ะ
เออขอบคุณค่ะ
อุ้ยตื่นเต้นน่ะนี่เป็นครั้งแรกของรายการของเราที่เสิร์ฟกันกระชั้นชิดขนาดนี้
เฮ้ย เอาเลิกอัดรายการกินกันเถอะเฮ้ยแต่พูดถึงการกินเนี่ย
เออ แต่ดูแลหุ่นน่ะยังไงอ่ะ
ขนมเนี่ยบางคนบอกอู้ตายเลิกกินไปเลยดีไหมอะไรอย่างเงี้ยคือพูดถึงจริงๆอ่ะน้ำตาลก็จะทำให้แบบเราอ้วนถูกไหมเหี่ยวย่นแต่จริงๆแล้วมันก็มันก็อร่อยอ่ะ
เออ อืม ให้รางวัลชีวิตบ้าง
บ้างแต่ไม่ใช่ว่าแบบเมื่อก่อนนะคือถ้ามาอย่างนี้อ่ะอันนี้ของฉันเธออย่ามายุ่งนึกออกปะ
แบ่งกันสิเออ
ไม่ได้แต่เดี๋ยวนี้เอาเฮ้ยเอาช่วยกัน
ช่วยกันอ้วนจ้า
กระจายกระจาย กินสักสองคำสามคำพออย่างงี้
เทมะ
เออ
เออเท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 
เทมะ สมมุติถ้าเกิดเจอแล้วแต่งเลยป่ะ
เจอแล้วดีแล้วโอเคนะเออคือแบบ
แต่งเลยป่ะ
ก็แต่งนะพูด
สเปคของแมรี่อ่ะ
นางเยอะนะ
เออจริง
นางเยอะเพื่อนบอกนางเยอะเออนางเยอะก็ที่เลือกเยอะมันก็อยู่ขึ้นคานอย่างเงี้ยแหละจริงๆ
เออ เอาแบบ
ก็เธอ
เลย
มีมีอายุไหมมีอายุหรือว่าเป็นวัยรุ่นหรือว่าจะเท่ากัน
เก่งนะเออ
คือเด็กเอาพูดจริงนะคือแต่ก็เอาประมาทไม่ได้เด็กสมัยนี้ไม่ว่าแก่แดดเร็วนะเออใช้การได้ดี
มันก็แบบว่า มันก็แบบมีความคิดเร็วอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
เออนะคิดบ้าง
เอ๊ะดูสายตาเบาวอน
ก็ได้ก็ดีแต่ว่าเออถ้าทำมาหากิน
เออ อืม
เออเงินเราคือเงินเราเงินเขาก็ถ้าจะเป็นเงินเราเราก็ขอบคุณ แต่เงินเราอย่าไปเอาเงินให้เงินเขาไม่ได้ไม่ได้เหนื่อยยากไถนาวัวควายเราไม่ได้เออ
ใช่ อืมเข้าใจไหม
เข้าใจนะจำไว้
หนูเป็นผู้หญิงนะลูก
คุณผู้ชมเข้าใจไหมคะ
เงินเราคือเงินเรานะ
เออใช่
แต่ของแบบนี้มันก็พูดไม่ได้นะสมมติถ้าเรารักหัวเขาหัวปักหัวปามแล้วเนี่ยเท่าไหร่เท่ากันนะแม่
เออ
แล้ววันหนึ่งถ้ามันเป็นโรคประจำตัวคือแบบมันหอบอะมันหอบผู้ชาย
เอาลูก
ผู้ชายหอบอะเข้าใจปะ
เราเราก็ยืนงงๆเอ้า
พวกเราแล้วอ้าวมีโรคประจำตัวก็ไม่บอกเรา บางคนนะเสือยังเอาเลยอะกลับบ้านมาอุ้ยตายแล้วเคลียร์แลนซ์
โอ้ ย
Clearance sale
เฮียเลเซล
ตายต้องตกแต่งห้องใหม่แล้วเหรอเนี่ย มีนะเพื่อนเก้งกวางเป็นอย่างนี้เปิดมาอุ้ย
อุ้ยสงสารเนอะ
ตายละต้องตกแต่งหมดเลยอะไรอย่างเงี้ย เสือญี่ปุ่นยังเอาไปเลยอะคิดดูไม่ให้กูนอนเลยเหรอ
โรคหอบ อุ้ยเจอ เจอก็ไม่ไหวเนอะ
เออจริงๆ
ดีแล้วที่เขาไปไง
หนังสือของแม่คือจริงๆแล้วแม่นะนอกจากภาพลักษณ์ที่เป็นผู้หญิงแข็งแรงแล้วเป็นคนที่แบบจัดการเรื่องนู้นเรื่องนี้เก่งแล้วเนี่ย
เออ อืมอืมอืม
มีภาพลักษณ์อีกอันหนึ่งคือเธอชอบเหน็บแนมผู้ชาย
คือ
อ๋อนี่เป็นเรื่องคือเคยเคยรู้เคยรู้สึกไหมว่าเราเนี่ยบางทีทำทุกอย่างเป็นหน้าที่
เออเออ
นี่ความจริงเราไม่ได้เป็นตุ๊ดกันหรอกนี่เราเป็นตุ๊ดเป็นหน้าที่เข้าใจป่ะ
ใช่ครับ
คือเป็นเรื่องการงาน
อ่าเป็นเป็นภาพลักษณ์ที่เราต้องทำอย่างนั้นอ่าถูก
ออกกล้องปุ๊บเหมือนโดนคำสาปอะอ้า
เออก็ต้องได้อย่างงี้อ่าถูกถ้าไม่ทำไงไม่มีจะกินไม่ได้เหมือนกันเคยรู้เราเนี่ยต้องบอกเลยนะด่าเป็นหน้าที่
จริง
ด่าเป็นอาชีพเข้าใจปะเอาเปิดทีวีมาสมมติมีเกิดเรื่องผู้ชายทำตัวเลวทรามอย่างหนึ่งทุกคนต้องรอละเดี๋ยวกะละแมมันต้องแบบ
เอ
ๆต้องต้องสักนิดหนึ่ง
อ่า
อ
ถ้าไม่ด่าคนผิดหวังอะเข้าใจปะ
เออแม่
คนจะแบบ
อื
แม่เปลี่ยนไปอ่ะวันเนี้ยเออ
ม ไม่ได้อะ เข้าใจไหมด่าเป็นหน้าที่
คือหน้าที่ชีวิตจริงอ่ะไม่ได้ด่าหรอก
เออ อ่อนโยน
เออ
soft
soft ดูเป็นสาวที่ busy girl มากดูตั้งแต่หัวจนเท้าวันนี้นี่คือพร้อมขี่ม้าเลยใช่ไหม
ม้าจอดอยู่ตรงนั้น
วิ่งลงไปเจออาตุ๋ยยืนอยู่แล้ว
แม่มาเร็ว ฉันจะไปอีเวนต์คู่กับเธอพอดี
ไม่ใช่ ใครไปว่าตุ๋ยอย่างนั้นอาตุ๋ยเขาจะไปอยู่ที่นี่เขาอยู่หัวหินยาก เขาเป็นม้าแกลบ
ไปยืน
ออกมา
ม้าเมืองเราต้องใช้ตัวใหญ่นิดนึงม้าแกลบเราวิ่งที่หัวหิน
มันกับตัวแรป
อ่ะท้ายนี้ให้แม่ฝากดีกว่าว่าเออซื้อไปเนี่ยไปอ่านแล้วได้อะไรจากหนังสือเล่มนี้บ้าง
เออ ก็คือเล่มนี้ก็คือสุขสวยและรวยโคตรถ้าอ่านแล้วทำได้ตามนั้นจริงๆ
อืม
อืมสุขสวยและรวยได้แม้คุณจะไม่มีผู้ชายข้างกาย
วันนี้ขอบคุณแมรี่ด้วยนะครับกะละแม
อ่ะ ใช่ขอบคุณมากเลยอ่ะ
เออฝากบอกว่าหนังสือทุกเล่มเล่มละสองบาทนี่มอบให้กับ
โอ้
มูลเอ่อบ้านสายสัมพันธ์
อืมอืม
บ้านสายสัมพันธ์อยู่ในเสถียรธรรมสถานเขาจะช่วยผู้หญิงที่ถูกทารุณกรรมทางเพศ
อยู่ที่ อ๋อ
อืม
ก็ทุกเล่มที่ทุกคนได้ซื้อไปก็ถือว่า
ทำบุญกันด้วย
ได้ช่วยทำบุญด้วยนะคะ
นะโอ้ย
ครับผม
ค่ะ
อนุโมทนาสาธุด้วย
ซื้อได้ ร้านหนังสือทั่วไปเนาะ
ร้านหนังสือทั่วไปคุณก็จะเห็น
อันดับหนึ่งจ้าตอนนี้
ชาร์ตติดอันดับหนึ่ง
เดอะรถอ่ะทุกครั้ง
ดู
นะ
เลยอ่ะ
ขอให้สอยมาตรงนั้นเราก็เราติดกาวไว้ไง
ดึงไม่ลงไง
เพราะเราไม่ยอมเราไม่ยอมลงจากเชลฟ์อันดับหนึ่ง
ใช่ใช่ใช่ ไม่ไม่ไม่ เราบอกให้ติดกาวเลยเออลงไม่ได้
นะฮะขอบคุณแม่มากเลยนะขอให้ขายดีๆนะฮะแล้วก็
ขอบคุณเอกกี้ขอบคุณเฟียนมากค่ะ
ได้ขอบคุณนะฮะแล้วก็สำหรับคุณผู้ชมที่ชมรายการอยู่ในวันนี้นะฮะ
ใช่
ถ้าเกิดว่าเข้ามาคอมเมนต์รายการของเราที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช เมาท์แฮน หรือว่าส่งมาตามที่อยู่ที่บนหน้าจอขณะนี้ คุณก็จะได้นี่ลุ้นไปเลยนี่ทีเชิ้ตด้านหลังกี้
อัน
ปา
นี่ด้าน
ไหนอ่ะ
กว่ามือ
หลังฉลับนี่ไง
อ๋อนี่เหรอ
ถึง
นี่ไง
แล้วนี่อะไรอ่ะ
แต่สำหรับวันนี้ที่เราจะแจกคือจะแจกคุณ
ทาง Facebook
Singing สปานป่ะ ดูทุกสัปดาห์เลยค่ะ พี่ๆตลกมากเลย เวลาเมาก็เมากันแบบจัดหนักจัดเต็มจริงๆ สนุกมากๆเลยค่ะ
อ่า
ดูแล้วทำให้หนูยิ้มกว้างเลยเลยค่ะเอ
อ๋อ
หนูห้ามยิ้มแคบๆสิคะยิ้มก็ต้องยิ้มให้กว้างๆเต็มปากเนอะพี่แม่เนอะ
อ
จริงค่ะ
อุ้ยเป็นพี่แม่ว่ะ
อ่ะนะครับ ขอบคุณมากๆเลยแล้วก็เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ทุกอังคารบ่ายสองช่องห้ากับรายการปากว่า
ปากว่ามือถึงใครบิดมากที่สุดชนะอ่า บิดมากมาแล้วแม่
ลาไปก่อนนะคะ
เยอะไปเยอะไปทางนี้ค่ะ
ไม่ใช่ฝั่งนี้
ตรงนี้
หมดเวลาแล้วสวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ
โกไปเป็นเพื่อนพี่ที่จะแต่งงานต้องเลือกว่าเออไอ้ที่ที่ไอ้ที่มารัดมุมโต๊ะเนี่ยจะแบบตึงหรือแบบโค้งคะโทษนะหวยไม่เลือกเยอะขนาดนี้เลยแต่ต้องเลือกของประดับในงานแต่งเยอะกว่าเลือกหวยอีก
นี่ไง เป็นเรานะขอได้แต่งก็พอละ
ใช่ไหมหนีตามกันไปเถอะ
จะไปทะเลก็เรียบร้อยละ
เออ แล้วไปที่คนตามไม่ได้ด้วยนะ เผื่อผู้ชายหนีกลับเนี่ย